สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Diablo Immortal นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ วิธีสวิตช์อาชีพนะครับผมหรือเอาง่ายๆว่าสมมติว่าคุณเล่นนักเวทไปแล้วเนี่ยคุณต้องการอยากจะย้ายไปเล่นเป็น Monk ต้องการอยากจะย้ายไปเล่นเป็นเอ่อ Barbarian คุณสามารถทำได้ครับในเกม Diablo Immortal นะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมนะครับฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไปด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญนะครับทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าสนใจเกมไหนนะครับก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ การที่เราจะ ต้องการที่เราจะเปลี่ยน หรือสวิตช์อาชีพไปเล่นอีกอาชีพหนึ่งนะครับซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะไปลองเล่น
What do you need, friend?
Monk ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส
I hope that can help.
วิตช์ไปเป็น Monk ให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่ามา จุดที่เราจะไปเปลี่ยนนะครับมันก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมทางขวาของเมืองนะครับผมที่กองไฟนะครับเรากดปุ๊บแล้วเราก็วิ่งไปเลยนะครับผมเวลาเปลี่ยนเนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่าเฮ้ยแฟชั่นแฟชั่นที่เรามีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามไหมนะครับก็เท่าที่ดูข้อมูลมานะตอนนี้นะครับชุดแฟชั่นที่ผมใส่อยู่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่เปลี่ยนไปตามนะครับจะไม่ตามอาชีพที่เราต้องการจะสวิตช์ไปเพราะว่าสมมติว่าเราซื้อเราซื้อที่ Wizard มันก็ได้อยู่ที่ Wizard เขาว่าอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเป็น ชุดนะครับผมในส่วนของ ไอ้ costume ที่มันเป็น ไฟอะครับผมเอ่อ costume อาวุธที่เป็นไฟเนี่ยเขาบอกว่าจะเปลี่ยนไปนะ เออมันจะมันจะตามคลาสที่เราเป็นเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็ชุดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะ combat rating เราหรือว่าตรงแต้มสกอร์เราเนี่ยสมมติว่าผมมี สี่ร้อยแปดสิบ นะครับผมแล้วก็ไอ้ combat rating นะครับผมว่าเรามีเท่าไหร่ หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดนะครับมันก็จะอยู่เท่านี้แหละเหมือนเดิมหมดเลยครับเพียงแต่ว่า ของ Legendary ที่เรามีเนี่ยความสามารถอะมันจะไม่มีสมมุติว่าหมวกอันนี้เนี่ยได้ความสามารถ teleport ใช่ไหมครับเวลา teleport แล้วอ่าสมมตินะสมมติว่า teleport แล้วมันจะได้เป็นร่างปลอมออกมาคุณก็จะไม่ได้ความสามารถนี้ไปแต่ว่าของอ่ะจะเป็นของ Legendary ครับเอ่อ gem ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ เอ่อแต่ว่า ความสามารถที่อยู่ในชุด Legendary เนี่ยมันจะหายไปทั้งหมดเลยเดี๋ยวดูนะเราลองดูที่หมวกผมนะอ่าเป็น teleport นะครับแล้วก็เป็น Wizard นะครับเดี๋ยวดูนะ เมื่อผมทำการเปลี่ยนอาชีพ มันสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็หลายๆคนถามว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วไม่ชอบใจเปลี่ยนกลับเลยได้ไหมตอบเลยว่าได้ครับผมเคยกดเข้ามาดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะเล่นเป็น Barbarian เราเลือกได้ทั้งเป็น Barbarian ชายและหญิงนะครับผมนี่แต่ว่าถ้าเราต้องการจะกลับเป็นอาชีพของเราเนี่ยจะได้แค่ เพศที่เราเลือกเอาไว้เท่านั้นนะครับผมนี่เห็นไหมครับอันนี้ไปเป็น นักธนูนะครับผมนะ เออ Shadow Hunter Demon Hunter นะครับอันนี้เป็น Monk นะครับผม ก็เป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับคุณก็เลือกเอาได้เลย นะครับ นะ Raider นะครับ Necromancer แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมอยากจะไปลองเล่น Monk ครับ ดังนั้นผมจะเปลี่ยนไปเป็น Monk ชายนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขก็อย่างที่เขาบอกเห็นไหมครับเพียงแค่คุณเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปนะครับแล้วเวลาคุณเปลี่ยนเนี่ยระยะ cooldown จะนับจากตอนที่คุณเปลี่ยนก็คือนับไปเลยเจ็ดวันสมมติว่าคุณเปลี่ยนวันนี้คุณก็นับไปเลยครับอีกอีกเจ็ดวันอ่ะเออง่ายๆเลยนะครับเออมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็เลเวลสามสิบห้าเนี่ยไม่ใช่เลเวล Paragon นะครับก็คือเลเวลปกติของคุณเลยคุณเล่นเราสามห้าปุ๊บแล้วคุณแบบอยากจะเปลี่ยนคุณรู้สึกแบบว่ามันไม่มันไม่เข้ามือมันไม่ใช่สำหรับฉันนะครับคุณก็สามารถมาเปลี่ยนที่ตัวนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นง่ายๆผมลองกดเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกัน ไปครับนี่ สวิตช์มาโอ้ยยังอุตส่าห์ตั้งได้ว่ะ นี่หัวเหม่งนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ว่า ตาดิดดี ดูยังไงนี่ซามูไรญี่ปุ่น เอานี้ดีกว่า ไปครับต้องการเปลี่ยนใช่ไหมครับฟรีครับเขาเขียนอยู่นะว่าฟรี ไป ไปเอง ตุติใหม่เกิดมาเป็นอะไรวะ <laughs> เอาเว้ย เรียบร้อย New Class โอเค ของ Equipment Transfer นี่ไงมาแล้วครับ เห็นนะสี่ร้อยแปดสิบเท่าเดิมนะ Combat Rating ก็เท่าเดิมนะครับผม เห็นนะ เพียงแต่ว่าชุดเนี่ยก็ยังเป็นชุดชุดส้มนะครับ ของเราเหมือนกัน stat เท่าเดิม แต่ความสามารถไม่มีเห็นป่ะ ไม่มีความสามารถ ความสามารถหาย เนี่ยเห็นนะ ไม่มีความสามารถของ skill ดังนั้นง่ายๆเลยครับ เราก็ต้องไปฟาร์มหาของใหม่ครับผม นั่นแหละนะครับผม ตามนั้นเลย เห็นไหมครับเขาถอดของเราออกหมดเลยครับผม ดังนั้นเราต้องไปฟาร์มใหม่นะจ๊ะ แม้แต่ของเขียวอ่ะ ดูดิ แม้แต่ของเขียวอ่ะ ก็ต้องไปฟาร์มใหม่ครับ ไม่มีเซตนะ เออ ไม่มีเซตนะครับ ทุกอย่างครับ แน่นอนคุณต้องไปหาใหม่ครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังใช้ได้ก็คือชามนะ ชามใช้ได้หมดนะครับ ชามยังอยู่ อยู่คู่ครัว อยู่กับคุณเสมอนะครับสำหรับชาม ผมใส่อันนี้ไปแล้วกัน ยังพอมีตั้งหนึ่ง skill เนี่ย โอ้ โอ้ โอเคนะครับผม และนี่แหละครับก็การสวิตช์อาชีพ แล้วก็หลายคนถามว่าแฟชั่นมันมาไหม ผมว่าแม่งไม่น่าจะมา นี่ไงผมว่าแล้ว ถ้าเราจะเอาอ่ะ มันต้อง yes ไม่เอาแหละชุดไก่เนี่ย อันนี้มีครับ นี่ไง นี้มาให้นะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหรอวะ โห ไม่ได้ครับ บังคับให้เราซื้อใหม่สถานเดียวครับ เสียใจด้วยจ้ะ อันนี้ใส่ได้ครับ เห็นนะ ร้อยครับ สรุปคือชัวร์แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นชุดอันนี้เนี่ย คุณซื้อในส่วนของอาชีพไหน คุณก็ต้องใส่อาชีพนั้นครับ ก็ตามนี้เลยครับผม โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาลอง รีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ย พี่มันเปลี่ยนได้หรือเปล่าวะ นะครับ มันเปลี่ยนได้อ้อผมลืมเลยนะครับ มันสามารถกดกลับได้เลยนะครับผมนี่ไง นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณกดโอเคก็ มันก็จะกลับไปเลยนะครับผมลาก่อนนะครับ ดังนั้นก็ง่ายๆครับสำหรับใครที่กลัวว่าสวปมาแล้วมันจะเล่นไม่สนุกหรือว่าไม่เข้าไม่เข้ามือเนี่ย คุณก็สามารถกลับได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมครับเขาบอกอยู่ว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็นู่นนะครับผมหกวันยี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสามชั่วโมงเห็นไหม เออก็คือง่ายๆเลยเจ็ดวันครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วนี่แหละนะครับผมก็ลองรีวิวให้ดูแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมร้านเติมเกม RICHMAN SHOP นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฝาก NgorCH Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ